สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวย มื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่เนาะเพื่อที่สิมาตามตัวเลขแนวทางกับปู่เนาะประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2565 เนาะ ว่าปู่สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาเป็นตัวใดเนาะมาฝากมาต้อน FC พ่อแม่พี่น้องทางบ้านที่ท่าเบิ่งท่าชมเนาะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่นำกันเลยเนาะ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แน่เนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้นำหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากมาต้อนเนาะ เอาบ่เว้าหลายเฮาก็ไปตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่นำกันเลย
ที่หูจักอยู่ไปอยู่ผู้ก็ไปหากันก็ ไปดูอยู่
กรารนมัสการค่ะ
กราบนมัสการปู่
นมัสการครับปู
เจริญพรลูกหลาน
โค้งสุดท้ายท้ายสุดละปู
โค้งสุดท้ายเสียวเรียกฝันให้
ครับ
ซุ่มนั่นก็ได้เห็นแล้วตัว FC ก็ได้
ครับ
ลงไปแม่นบ่ เออ กูกุดใหญ่บ้านนี้ก็เสียว
งวดที่7ได้บานปู
ละ
เอาบ่
ก็แยกกันว่าสมองแตกเส้นเลือดแตกในสมองว่าซั่น ที่โรงพยาบาลนอนอีเลียอยู่ <laughs> คิดหลายว่าซั่น <laughs> วันที่1 กันยายน
ครับ
กย
สถิติเขางวด7แล้วได้ปูบานนี่
งวด7งวดซ้อนแล้ว
ครับ
โอ้
7งวดนี่
นี่
7งวดอีหลีได้ครับ
เออ
ตัวเลขหน้าทางปู
พ่อจะบ่ใส่เข็มขัดแต่พ่อจะบอกอีก
นั่น
โอ้ยเข็มขัดใส่จังได๋
ไม่ยัง บ่มีหัวยางสิ
ต้องใส่เข็มขัดเนี่ย
เอาเรียก นิมิตเรียกฝันไปล่องเบิ่ง
ปู่ฝันว่าจังไดล่ะปู่
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอกขีดเส้นก่อน
ขีดเส้นก่อนเนาะ
เอาบ่เบิ่งกี่มวยเท่านั้นนี่ไปหาเงินนำเขา
อ่านสบาเว้าเลี้ยงรีโมทพวกเป็นมารีโมทแน่หา FC ใหม่มันเข้ามา
นี่หมดแนวไหน
เดี๋ยว FC สิทวงอีกว่าบ่เอาไม้บรรทัดให้ปู่นะ
นี่โบดมัน
แม่นรีโมทมาเนาะปู่ว่า
เขียนไว้อยู่ว่าซุ่มนี่เขียนไว้เก่าแล้วเนาะ
แล้วแต่ปูค่ะ
ตามสูตรน่ะ
ตามสูตรแหละหาเขาบ่ทันเห็น
ค่ะหาผู้คนเขามาเบิ่งใหม่
ที่ไม่ได้ปู
FC ใหม่อาจสิบ่ฮู้เรื่องเนาะถ้าเฮาบ่ เฮ็ด
ตัวนี้ก็สิบ่อั้นแล้วบ่นี่ เรียกมันเข้ามามันมีแต่ส้นกับส้น
จ้ะ
เนี่ย
ซื้อบ่ได้อีกคืองวดวันหนึงหั่นล่ะปู
เรียกกูมันสูตรพิสดาร
แต่ว่า
สูตรพิสดาร
สูตรพิสดารเนาะปูเนาะ
สูตรพิสดาร
อันตัวมากๆผมว่าให้ครึ่งเดียวนี่แม่ว่ากูซื้อเสียเปรียบให้สูได้ว่าบ่ได้กูก็บ่เอาดอกว่าซั่น บัดนี้ลังมอง
แนวทางปูนนี่ได้งวด7อีหลีเด้ครับถ้าตามมา4งวดเลขสูตร5งวดเลขธูปแล้วก็มา6งวดมองใดก็เข้าอีก นี่เป็นงวดที่7แล้วของเพิ่น
โอ้ งวดนั้น เรียกลูกเพิ่น มานอนคุยกันอยู่นี่กันเฮามาถามเพิ่นว่า <laughs> ว่าแววแม่ยาซ่องว่ามันบ่พอแห้งหรอกบ่ว่าซั่น <laughs> ว่าสิไปซื้อยาซ่องว่าซั่น ว่ามันได้แขนบ่แห้งหรือว่าซั่น
เรียก ปู่กุดใหญ่ โอ้
ผู้ฟังบ่ครับ
นี่ล่ะปู่
อิหยังล่ะ
ว่าสิเขียนเลข4ไหม
เอาเป็นเลข7เฉย
โอ้
เออมันห่วงน้ำเกียรติหลายบ่ <laughs>
เขียนใหม่ก็ได้จ้ะปู่ เขียนใหม่ก็ได้ค่ะ
อันนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ยหมดแล้วเด้อ
เอา
เบิดแล้วคือกัน
บ้าน
271
เอาอันใหม่มา
อันที่ต้องเด็กใจเครื่องนึงที่
ยืดออกหมดละสี
กันผู้ใดซื้อก่อน
มันเป็น
ใคร
เอามันก็ละอันเดียวมันออกบ่ได้ตรงนี้
อันนี้ ออกปูออก
เอานี่ปู
บ่สิน้อยบ่
ปู
โอ้เข้มคือกันแล้วเว้ย
เข็ม
อันนี้ โอ้ยคันได้ซื้อจ่ายเงินแล้วถึงจะ
โอ้ของใหม่บ่นี่
ถามซะก่อนเถอะว่าซั่น
แม่นปู
บ่แท่งบ่ได้จนเอามันคือบ่เที่ยงกันแท้
บ่เที่ยงก็สร้างมันดอกปู
ว่าคุณจานแล้วว่าเราซื้อไว้ที่เฉยพูดว่าซั่น
โอ้ยเขียนผิดแล้วใบไม้ซะ
เอาใบไม้ก็ได้ปู
เอาไปไม่ซัก
อันนี้ปูฝันนี่เอา
ครับเอา
อืม
เลขฝันนี่แหละนี่
ปูเปลี่ยนกระดาษใหม่ครับผม
ปูเขียนให้ผิดนะคะ
ปูฝัน
ไปต่อ
ฟันบ่ปู
เลขฝัน
ปูฝัน เลขฝันนิมิต
ค่ะ
งวดนั้นก็เลขฝันได้ปูเขาฝันว่าปลาข้อ
เลขนิมิตฝัน
ปลาข้อตาย
ฝันนิมิตเด้อ
ค่ะ
ฝันว่าหลานเอารถไถมาเจิมผมเอามึงที่มาเจิมดูอีกแค่เที่ยนึงแล้วนี่มาเจิมยังหวันว่าเจิมเอาโซ่เอาไส้เอาโซ่เอาลาบ
นี่ถือเลขหลายเขียนนี่ก็
ครับ
หมายเลขทะเบียน เลขทะเบียนนี้เลยบัดนี้ เลขทะเบียนเนาะ
ค่ะ
แล้วแสงมันลงเอง
เลขทะเบียนรถ เลขทะเบียนรถ
โอ้ถือว่าดี
สีแดงหรือว่ามันยังจวด
ต้องถือเรียกกันเราถือหลายถือแม่แม่ เงิน300ก็ซื้อเลขตะวันนี่ล่ะ ตำรวจกวด มากวดแม่ตำรวจไปสิเกียร์ขวดก็เลยว่าบ่
เอ้ามันออกไปงวดบางนึงตอนนั้นปู
แต่จังว่าแหละงวดนั้นคือบ่ฝันว่าซั่นคือบ่ฝัน
ไป ยังมาทำเราพักไว้แล้ว
<laughs> งวดนี้ว่าซั่น
มาฝันงวดนี้
อุ้ยมันก็เป็นไปได้ที่ปู
ว่าสันอยู่ที่ว่านนี่ล่ะกับป้า
ฮะ
538 อัน58อันนี้
ของน้อง
เอาก็จังว่า
ปูเนาะ
ที่ว่านแล้ว
ผู้ฝัน
ค่ะ
ทุ่มตำรวจเป็น
จังว่าหลานเอารถไถมาเจิมเอามึงที่มาเจิมดูแต่สองเที่ยแล้วว่าซั่นเจิมเอาโซกเอาไส้เอาลาบนี่ละปู่ว่าซั่นมันว่า
บ่ทันดีว่าซั่น
ป่านนี้เลขทะเบียนมัน นี่ละ คันสิเรียกสูตรเก่ากะ มันนั่นหมดนี่อยู่ในนั่นหมดนี่ อยู่ในวงการเขาหมดแล้วนี่หมู่นี่
อืม จ้ะ
หมู่นี่
เอาเขียนเน้นๆให้จักคู่สองคู่ในปูโค้งสุดท้ายละ
เห็นบ่นี่ เน้นบ่ก็สิเน้นมันก็สิ
จ้ะ
นี่ท่นตัวเอาสามตัวรถให้เขาไปแตกเอา
จ้ะเอาแล้วแต่ปู
ให้เขาไปนั่นเนาะ
จ้ะ
มันก็มาสี่เนาะ เนี่ย ตัวนี้ก็ดีมาตัวนี้ก็โยลักร้อยใส่หยังอีกนี่ นี่ เนี่ย
อืม
ตัวนี้ก็257นี่ ก็ไปแปลเอา
ค่ะตัดเลนเอาเนาะปูเนาะ
มันสิได้บ่ <laughs> มันปู่บอกนี่แหละสูตรมันก็มาจั่งซี้เนาะ
อือฮึ
อ๋อ
ปู่ยังออกไปแต่เลขว่าของตัวลูกหลานมาเอาน้ำปู่ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะมา
ครับ
ว่า
แต่
มือเรียกออกแล้วยังมือเลี้ยงก็มาเอา
มือเลยออกมาเอาเลยเนาะปูเนาะ
<laughs> บ่ได้ไปเรียนแบบผู้ใดดิ
ค่ะ
สูตรมาจั่งซี้เนาะ
เอาจังสี่แล้วเนาะปูตามสูตร
ก็จังซั่นล่ะ FC พิจารณาเบิ่งเอาดวงไปดวงมันวาสนาไปวาสนามัน
ครับเอา
ค่ะ
หามันบ่มา 72หมู่นี่หามันมาตัวหมู่นี่เนาะ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง FC
แม่นค่ะเป็นไปได้เนาะปูเนาะ
มันก็อยู่ในส่วนของมันหมดแล้วนี่
ค่ะ
เอาเว้าไปโปรยเขาฟังรถ
เอาโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง ต่อหัวพี่น้องก็สิเห็นหลังเลขออกแล้วมาเอาน้ำปูหลังจากเลขปูเขานะคะงวดนี้เฮากะ
เดี๋ยว โค้งสุดท้ายเขากัน
โค้งสุดท้ายแล้ว
สรุป
โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายเนาะ สรุปกัน พ่อกล้วยโค้ง เขียนแบบได้น้อยแบบสวเลขหรือว่า
ครับ
<laughs>
สรุปโค้งสุดท้าย
อ่าโอ้ เอา
เนาะ โค้งสุดท้ายท้ายสุด
ค่ะปูมีฝันนะคะมาเพิ่มเติมนะคะ
อันนี้เรียกฝันนี่
ค่ะป้ายทะเบียนรถ 3385นะคะโค้งสุดท้ายปูไหมานะคะชุด3ตัว471แล้วก็257นะคะแล้วก็37นะคะเนาะตัดลิ้นเอามัก 85บ่ปู
เอาไปพิจารณาเอาสลับเอา กูมักตัวนี้นั่นแต่ว่าเขาว่าอันไม่น้ำกันเดี๋ยวนี้นี่ก็ได้
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นปู
มันมาสิเนาะฝันก็ได้
แม่นค่ะ
เอา
อืม
ขอบคุณขอบคุณปู
<laughs> ไม่แต่เรียกกัน
ค่ะ
อันนั้นหมดเนาะเขียนได้อันมู่นี้กันนะเนาะ
ค่ะมันจะเลขกันเลขอันเนาะปูเนาะ แม่นค่ะแม่นเบิด
กันคือปีกาย99997ตัวเดียวเห็นบ่มันก็สิมาถือตัว
เออ
แม่น
นี้นี่บ่ล่ะ
แม่นอยู่ดอกปู
ลดไปลงมาใส่นี่
ค่ะ
795นี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
33เป็นไปได้ว่าปู 33
เอาก็นี่ได้ฝัน
จังว่าเดี๋ยว
หยิบเอาต้นเนาะปูลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้าเลขท้ายหมดแล้วเนาะปูเนาะ
มันบอกว่าได้แล้วหลานนี่
เอาลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
สูตรมาจังซี่ก็ไปตามสูตรแล้ว เคยเฮ็ดมาจังซี่เด้กันว่า 7337นี่ก็
ค่ะ
เขาก็ว่าใกล้เคียงกันนี่
ค่ะ
กัน19อันสี่19 12 อันสี่
ค่ะ
ก็ติดมาหมดนี่
ค่ะ
ครับ
เลขปูนี่เห็นบ่นี่
เลขสามตัวด้านหน้านี่ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยออกรางวัลเลขท้ายเลขหน้านะคะเนาะบ่อยมากนะคะ
เอาไปเอาหน้าหลังเอา หน้าหลังเที่ยงกับเขาหน้าหลังลอตเตอรี่ดีอยู่
ค่ะ เขาเวิร์ดนะคะเนาะเลือกซื้อเอานะคะ
งวดนั้นเลขทูปมันนั่น172มันออก271
ค่ะแมนปู
งวดว่าหันปูจุดธูป
ค่ะเอางวดนี้
บ้านเพิ่นมาดังงวดนี้บ้านนี้
72เนาะปูเนาะดัง
เห็นบ่
ค่ะเอา37แล้วพี่น้องปูเขียนให้นะคะ37 71 57ตัดลิ้นเอาเนาะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ
มันก็มาจนเพิ่นก็มาส้นกันทั่วประเทศ
ค่ะ แม่นี่ดอกปู
อาจารย์ใดก็เจ้าก็เฮ็ดมาคือกันก็เจ้าก็มีสูตรของก็เจ้า
แม่นเห็นมาชนกันเนาะปูเนาะ
มาส้นกัน
ค่ะเอาสุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนะคะสาธุค่ะ
พิจารณาเอาหาได้มองใดก็หาเอา ผู้ก็ให้เฮ็ดให้ได้เท่า
สาธุ
สาธุ
นี้ละ
ครับ
เด้อปู่
ค่ะ
FC มีปัญญาหาเอา
ค่ะ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายกับปู่กุดใหญ่แล้วเนาะก็หวังว่า FC ทุกคนคงจะแคปหน้าจอไปพิจารณาเนาะไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะ สบายดี